1 2 3วันนี้ผมจะมาเล่นเกม โปเกมอนภาค ไมครับภาคโปเกมอนกันนะครับ มาถึงตอนแรกเขาก็ต้องให้ใส่การล็อกอินไป ผมก็จะใส่รหัสของผมนะครับ ส่วนรหัสของผมก็มี monster แบบ ไม่ชัดเท่าไหร่ครับ ก็ตอนแรกถ้าเราปล่อยแบบนี้ถ้าอัพถึงเลขอัพ3ผมเราก็จะสามารถขี่โปเกมอนได้แล้วก็บินไปได้ครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็ หาไม่ยากเลยครับแค่เขียนว่าไมค์คราฟภาคโปเกมอนก็จะเจอแล้วนะครับ เริ่มต้นแล้วก็มา เก็บเรื่องก่อนเลยนะครับส่วนพวกนี้ก็ ถ้าคนอยากได้ก็ ไปซื้อกันนะครับแต่ว่าผมมี Master Ball แค่7ลูก ผมก็ตอนนี้ มีอยู่ ไม่กี่ตัวหรอกครับเพราะผมเพิ่งสมัครได้ประมาณ1 อาทิตย์ ก็ ลืมบอกไป ถ้าคนที่ดูเสร็จบอร์ด สั่งไปแล้วก็ไลค์ด้วยนะครับ ครับผม เอาเป็นว่า อะไรก็ได้เถอะ เดี๋ยวเอามาช่วย สนับสนุนเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับสนุกมาก โอเค ตอนนี้เวลาผมก็มีไม่มากแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะต้องไปนอนแล้วนะครับ ก็มาแนะนำเซิร์ฟไปแล้วก็ลืมแนะนำเซิร์ฟไปเลย เดี๋ยวเราจะไปแนะนำเซิร์ฟกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปที่ ไหนก่อนเดี๋ยวเอาเป็น สถานที่สำคัญเลยแล้วกันนะครับ สถานที่นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไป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  ลงยังเทซ่า ไล่เสียงเด็กก่อนนะครับแล้วเขาก็จะเป็นไล่หล่าโอเค ว้าว ตั้งหลายตัวนะครับ ไปกัน ไปถึงก็จะเจอ สถานที่ที่เขาเอาโปเกมอนมาปล่อยเล่นกัน อย่างคนนี้ก็เขาก็มาทำไมกันไม่รู้นะครับ ผมจะท้าเขานะครับ ผมพักแล้วนะครับ โอเคเขาจะมาหรือไม่มากันเนี่ย อ๋อเขาทำอะไรกันอยู่นะ เขาทำอะไร ผมจะปล่อยโปเกมอนไปหนึ่งตัว งง แข่งกัน โอ้โหเขาไม่ยังแข่งผมนะครับ ส่วน เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมมาอีกทุกๆอาทิตย์นะคะ เราก็จะมาดู อะไรทั่วไปกันก่อน เดี๋ยวผมก็จะไป อะไรเดี๋ยว ไปตามล่าหา monster ใหม่ๆกันนะครับ แต่ว่า นี่ไงโปเกมอนนี้ก็ เป็นโปเกมอนคล้ายๆ Monster Ball ส่วนตัวที่ผมจะเอาไปตอนนี้ก็คือน่าจะเป็น ไฟล์จากเนี้ย เป็นคล้ายๆมันต่อเลย บินไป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  อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ้าวผมสงสัยมานานละ ไอ้ผมก็หลบอะไรผมไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยเล่นมา ไปลงที่จุดหมายกันยา ไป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 กัน ดูแมปก่อนนะครับ นี่ ไงนี่ไงนี่ไง ผมจะปล่อยลงไปเลยนะครับ ปล่อยเดี๋ยว สถานที่นี้ก็คืออะไรกันแน่เนี่ยเชื่อ ตรงนี้เหรออ๋อ ตรงนี้ผมเคยไปนี่นะ โทษทีโทษที ต่อไปผมก็ เฮ้ย ง่วงแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะ ล่า monster ให้ดูสักประมาณตัวสองตัวแล้วผมก็จะไปแล้วนะครับ ไม่มีจุดประสงค์มากมายเพราะแค่มาทดลอง อัดคลิปดูเพราะผมไม่ค่อยได้อัดเลยนะครับ โอเค เอาตัวอะไรเดี๋ยว ก็ตัวทดลองตัวง่ายๆก่อนนะครับ อย่างคนที่สมัครใหม่นะครับ แนะนำเลยถ้าทุกคนจะจับก็ มาทางแถวนี้ก่อนแล้วก็ จับตัวนี้ ไม่นะไม่หน่อย ที่เหมือนกับภูเขาอ่ะ นี่ ปาเข้าไปแล้วก็จะเริ่มปะกะลอง อย่างผมก็จะเอาท่านี้ Damage ก็จะแรงอยู่เห็นไหมครับ แต่ว่าที่ผมชอบมากที่สุดก็คือตัวมังกร แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อเลือกโปเกมอนอะไรมากมายหรอกครับผมก็แค่มาเล่นเฉยๆก็ดูหนุกดีผมไม่รู้ชื่อโปเกมอนหรอกครับ ส่วนผมตอนนี้ก็อยู่แค่ประมาณ ตอนนี้ผมอายุ ยัง16 ปีอยู่ ก็เพิ่งอัดคลิปอยู่นะครับ ส่วนพี่ชายผมก็ ตอนนี้เขาตื่นแล้ว เขาจะไปทำงานแล้ว แต่ว่าเรื่องสงสัยว่าพี่ผมตื่นทำไมตอนนี้นะครับ เพราะว่าพี่ผมเป็น ตอนนี้เป็นยามอยู่ ที่พระรามเก้าเป็นยาม ของโรงแรม โอ้โหของนี้เต็มไปหมดเลยสนุกจังเลย เย่ ผมก็จะจับสาธิตจับไม่จับดีกว่าไหม ง่ายๆเลยครับ ผมจะสาธิตการ ทำอะไรกันจับได้กันจับได้กัน จับไปตัวสามหัวแล้วกัน20 กว่าโอเคได้ สาธิตจับให้ดูนะครับ แล้วก็โจมตีไปก่อนให้เหลือที่น้อยที่สุดที่จะทำได้ ต้องรู้ด้วยว่ามันไม่ตายอย่างผมนี่ก็ผิดพลาดไปนิดหน่อย ตอนนี้ ผมก็ ไปหาโปเกมอนกันนะ เอาเป็นว่าผมจะนั่งตัวนี้ไปแล้วกันถ้าตัวไปมัน ผมลืมไม่ค่อยถนัดตัวนี้มันถนัดกว่า สู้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 ไป go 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 โอเคผมจะมาแล้วเสือเพราะตอนนี้มีคนเล่นอยู่มากอยู่มากอยู่ มากอยู่ครับ หวังว่า อย่าลืม subscribe แล้วก็ไลค์ด้วยนะครับ คนนี้มีมิคาชูแล้วผมก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่เอามาใช้ มันเป็นลูกสันดานผม หวังว่า เอาเป็นว่าถ้าผมจับโปเกมอน เลเวล30ตัวขึ้นไปได้30เวลขึ้นไปได้ก็ เป็นอันจะเป็นการจบ ครับ โอเค go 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 โอ้โหหายากมากโปเกมอนทำไมเนี่ย โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ ไปเลยไปเลยไปเลยส่วนเวลาเข้ามาเขาก็จะบอกวิธีให้เองแหละครับแล้วให้เลือกโปเกมอนอีกมากมาย ครับครับ โอเคไปเรื่อยๆ ผมตายแล้วครับแบบนี้ครับไม่รอดครับ ไม่ต้องถามครับทำไมผมถึงตายเพราะผมไม่ได้ตั้งใจจะตาย ก็อันเป็นว่า เดี๋ยวผมจะ มันมีหมู่บ้านด้วยนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเราไปเขาจะบอกสถานที่ว่าจะจับโปเกมอนตรงไหน อย่างเนี้ย ก็มีอยู่ นี่ถ้าเพื่อนเลยทำแมลง ก็ไปทางนี้ไปที่ผมเนี่ยอ๋อเขาครับ ไม่รู้เป็นไรเขาที่ผมตลอดไอ อะไรวะจำไม่ได้เลยชื่อ ส่วนแอดมินก็ไปก็เขาจะมีอะไร มีเฟซบุ๊กติดต่อว้าวมันสามารถตอบ เก็บไว้ โอ้โห40 กว่า ต้องจับให้ได้ นี่ครับเป็นเริ่มการจะลองแล้ว ผมกับมันมีสิทธิ์แพ้ชนะเขาเข้าเทียมกัน โอ้โหผมโจมตีมันเกือบไม่เข้าเลยนะ มันจะทำให้ผมชนะ โอเคมันไม่ทำร้ายผม ผมก็จะใส่ท่าต่อไป มันน่าจะเป็นท่า หรือหิมะไบโอมอยู่ที่โอเคผมเริ่มการจับแล้วนะครับ การจับก็มันรอนานหน่อยเพราะว่า โปเกมอนบางตัวก็ มันจะพยายามออกมาแต่ว่าบางตัวก็อยู่นิ่งให้เราจับเฉยๆเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ต้องไป ศึกษาอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่รู้ก็มาลองเล่นกันดูได้นะสนุกดี ไม่เครียด ส่วนมีโปเกมอนที่บั๊กอยู่ประมาณไม่กี่ตัวหรอกมันจะตัวประมาณเมื่อ40 กว่าเรื่องว่าแล้วมันก็ยังตัวเล็กอะผมยังงงอยู่เลยครับ โอ้โหจับไม่สำเร็จครับ เป็นไปได้ไงโอ้โหโจมตีผม damage ก็ใช้ได้อยู่ ผมก็จะเริ่มการโจมตีมันไปอีกครั้งหนึ่ง ให้เหลือน้อยที่สุดแล้วผมก็จะจับมันให้ได้ damage ของผมตอนนี้มันไม่เข้าเลย ผมก็ damage เหลือ ไปตอนนี้ผมก็ เลือดของผมเหลือประมาณ 6% ก็ 6% ได้แหละ ส่วนคนที่ท่านเก่งๆก็มาบอกผมด้วยนะครับ ว่า ทำยังไงหรือว่าอะไรเพราะผมเพิ่งเล่นมันไม่ได้นาน แล้วก็ที่40 กว่าก็ ไปเล่นตีไปเรื่อยๆเอง เนี่ยผมตายไปแล้วแย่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 เอามันตายแล้วครับ เอาเป็นว่า เป็นอัน จบคลิปแล้วกันนะครับขอบคุณที่มาดูกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ เพราะก็ยังมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดู แค่นี้แหละ